โจทย์ข้อที่ 16 นะครับ จงหาผลสำเร็จของ 4 แสนล้านนะครับ คูณ 0.005 นะครับ 0005 นะครับ ส่วนด้วย2คูณ10กำลัง3ครับ2คูณ10ยกกำลัง3นะครับเดี๋ยวนับไปนิดนึง หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ร้อยพันหมื่นแสนนะครับ ก็คือ4แสนล้านนะครับ คือเลข 4 แล้วก็ต่อด้วย 0 ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัวนะครับ มี 0 อยู่ต่อท้าย 11 ตัวนั่นเองนะครับเขาข้อนี้เขาให้หาผลสำเร็จก็คือคำนวณออกมาแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หน้าตาสวยงามเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาโจทย์เนี่ยมาตั้งตอนตรงนี้นะครับ ปึ้ง นี่คุณครูก๊อปมาเรียบร้อยชึกตรงนี้เลยนะครับ ย่อเขานิดนึงดีไหม จะได้ไม่ใหญ่จนเกินไปย่อเขานิดนึง ประมาณนี้พอได้นะครับ พอเห็นนะ แล้วเราก็มาเริ่มคำนวณกันนะครับ อันนี้คือโจทย์ของเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ โจทย์ของเรา คราวนี้เราจะเริ่มต้นด้วย การ ใช้อันเล็กหน่อยชึบ เราจะเริ่มต้นด้วย จัดรูปให้มันก่อนนะครับ จัดรูปให้มันก่อน ไอ้4แล้วเติม0 11ตัวเนี่ย ไอ้ตรงนี้เอาก็แค่ก้อนนี้ก่อนนะครับ นักเรียน ก็ใครที่ลืมไปแล้วมาทบทวนกัน มันคือ4คูณ10ยกกำลังอะไรครับ ถ้าง่ายๆเลยก็คือมี0 11ตัวก็ยกกำลัง11จบแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามองในรูปของว่า เอ๊ะ คุณครูมันคำนวณยังไง มันมองยังไง มันคือ4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เนาะ 11 มันคือจุด0อย่างเงี้ยครับ แล้วคุณครูอยากจะจัดรูปให้มันเป็น4กำลังคูณกับ10เนาะ เอ๊ะ ยกกำลังอะไรดี เราก็ปัด0ไอปัดจุดนะครับ ไปข้างหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นี่ จุดเดินมาข้างหน้า 11 ครั้ง มันจะกลายเป็น 4.0 ถูกไหม จุดเดินมาข้างหน้า 11 ครั้ง ก็แสดงว่า 10กำลัง 11 เดินมาข้างหน้าเนาะ ถ้าถอยหลังจะเป็นลบ 11 ถูกไหม ถ้าถอยหลัง 11 ครั้งก็จะเป็นลบ 11 แต่รอบนี้จุดนะครับ จุดเนี่ยเดินมาข้างหน้า เห็นไหม เดินมาข้างหน้า เมื่อกี้ที่เรานับกันได้ 11 ครั้งนะครับ เราก็จะเป็น4คูณ10กำลัง 11 นั่นเอง หรือจะมองว่า เอ๊ะ เลข 4 เติม มี 0 อยู่ 11 ตัวก็4คูณ10ยกกำลัง 11 ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ให้เห็นที่มาว่า อ๋อ มันคือจุดเนี่ย จากตอนแรกมันคือจุด จากตอนแรกมันคือจุด0เนาะ มันคือจุด0เฉยๆ เราก็เอาจุดเลื่อนมาจนถึงตรงหน้านี้ 11 ครั้งก็4คูณ10ยกกำลัง 11 นั่นเองนะครับ โอเค คราวนี้พอมา 0.0005 นะครับมาลองเขียนตรงนี้ดู 0.0005 รอบนี้จุดต้องเดินไปข้างหลังเนาะ1 2 3 4 เดินมา 4 ครั้งเป็นจุดตรงนี้นะครับมันจะกลายเป็น 5.0 เนาะจะกลายเป็น 5.0 ตรงนี้ก็เราก็จะ คูณ 5 นะครับแล้วก็คูณ 10 ยกกำลังอะไรเดินถอยหลังมากี่ครั้งนะเมื่อกี้1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งถอยหลังมา4ครั้งก็ลบ4นั่นเองเนาะถอยหลังมา4ครั้งใช่ไหมครับ และส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยอะไรข้างล่างไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย2คูณ10ยกกำลัง3ได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไร นะโอเคนะครับเราก็ได้หน้าตาจากโจทย์ของเราที่ดูยาวๆนะครับเดี๋ยวเราใช้อันนี้เราได้หน้าตาที่ดูสวยงามมากขึ้นนะครับก็คือ สั้นมากขึ้นนะครับสวยงามเหมาะแก่การคำนวณนะครับจากตอนแรกมันดูยาวๆเขียนดูยุ่งๆหน่อยนะครับ ต่อเลยนะครับแล้วเราก็ทำการ คำนวณต่อนะครับ เราก็จัดเมื่อมันคูณกันอยู่นะครับมันคูณกันอยู่หมดเลยไม่มีเครื่องหมายบวกเลยเห็นไหมมันเชื่อมกันด้วยคูณสลับที่ได้เนาะ4คูณ5กับ5คูณ4มีค่าเท่ากันอยู่ดีเพราะฉะนั้นครูจะจัดกลุ่มให้มันสวยๆงามๆนะครับมันจะได้ครูจะจัดเป็น4กับ5เนี่ยมาชนกัน นะครับ4กับ5มาชนกันแล้วเอา10ยกกำลัง11กับ10ยกกำลังลบ4เนี่ยมาใกล้ๆกันอย่างนี้จะได้ดูสวยๆหน่อย แล้วข้างล่างครูก็เอา2นะครับคูณ10ยกกำลัง3เหมือนกันนะครับคราวนี้อยากให้นักเรียนสังเกตถ้าคุณครูจัดกลุ่มอย่างเงี้ยครับเห็นไหมเห็นอะไรไหมครับ มันคือ4คูณ5ได้20แล้วก็หารด้วย2เนาะอันนี้ก็คือ10กำลัง11คูณ10กำลัง4ไอ้ลบ4แล้วก็ส่วนด้วย10กำลัง3คำนวณแยกกันเลยครับพอไหมเอ่ยพอนะคำนวณแยกกันได้เลยครับ คำนวณไอ้ตรงที่เป็น4คูณ5ได้20ก่อนได้ นะมาถึงตรงนี้แล้วเนาะ4คูณ5ได้20นะครับ4คูณ5ได้20 4คูณ5ได้20นะครับส่วน2คำนวณแยกกันเลยนะครับจะได้และอันนี้ก็เป็น10ยกกำลัง11นะครับคูณกันอยู่เอามาบวกกันบวกด้วยลบ4ก็ลบ4เนาะจริงๆเราทำต่อได้เลยนะครับไอ้ตรงเนี้ย3เนี่ยเมื่อขึ้นไปบนมันก็ต้องเป็นลบ3ถูกไหม ถูกไหมครับก็ลบ3อย่างนี้ได้เลยครับนักเรียนอย่างนี้ได้เลยนะก็เชื่อว่ามีคนเข้าใจเยอะอยู่นะครับใครที่ไม่เข้าใจมาเข้าใจคลิปนี้ได้เลยนะครับทวนให้ใหม่10กำลัง11นะครับ10ยกกำลัง11นะครับ คูณด้วย10ยกกำลังลบ4เนี่ยคูณกันอยู่มันเอามาบวกมันคือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเนาะเพราะฉะนั้น11อะครับบวกด้วยลบ4มันก็คือ11ลบ4นะคู่แรกของเราเห็นไหม11ลบ4และมันหารอยู่เนาะตรงนี้ย้ายขึ้นไปบนก็คือลบนั่นเองนะแล้วก็จัดรูปให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ตัดนิดนึง2 1 2 2 1 2อันนี้ได้10นะครับ เพราะฉะนั้นตัวหน้าเราได้10เฉยๆซึ่ง10เฉยๆเนี่ยครูเขียนรอไว้ได้เลยมันคือกำลัง1เนาะ ส่วนด้านหลังเราได้อะไรครับ 10 ยกกำลังอะไร 11 ลบ 4 ได้ 7 นะ 7 8 9 10 11 เนาะ 7 ลบ 3 7 ลบ 3 ก็ได้เท่าไหร่ครับ 7 ลบ 3 ก็ได้ 4 ทันไหม 11 ลบ 4 ได้ 7 นะครับ 11 ลบ 4 เนี่ยได้ 7 7 ลบ 3 ก็ได้ 4 เนาะ 4 5 6 7 เพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนก็กลายเป็นก้อนนี้นะครับ แล้วคราวนี้มันคูณกันอยู่นะครับ ฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันครับนักเรียน บวกกันนะครับ มันก็จะได้นักเรียนก็ จะได้ ตัวใหญ่เลยนะครับ ได้อะไรครับ 10 ยกกำลัง 5 นั่นเองนะ4บวก1เนาะก็เป็น 5 นั่นเองเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดู เป็น1บวก4ก่อนก็ได้โอ้ เป็น1บวกด้วย4นะครับ และเราก็จะ เท่ากับนะครับ เท่ากับ 10 ยกกำลัง 5 นั่นเอง ข้อนี้ของเรา นะครับ โอเค เสร็จอีกหนึ่งข้อนะนักเรียน ข้อนี้ใครตอบนะครับ ผลสำเร็จก็คือ 10 ยกกำลัง 5 นะครับ ผลสำเร็จของเรานะครับ จงหาผลสำเร็จของตัวนี้นะครับ ก็ได้เท่ากับ 10 ยกกำลัง 5 จากที่มันดูวุ่นวายนะครับ จริงๆ เวลาเราเห็นเลขเยอะๆ อย่างเงี้ย อย่าเพิ่งตัดสินว่าเฮ้ยข้อนี้ยากได้เลยผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ พยายามมองว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะพอได้ คือมันมีข้อที่ยากอยู่แล้วครับ ครูเข้าใจเวลาเราสอบเนี่ย แต่ครูอยากจะให้เรามองในแง่ที่ว่าความสามารถเราเอื้อมถึง หมายความว่าเฮ้ยเราค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาละ เราพอรู้ละเรื่องยกกำลังนะครับอาจจะมีเรื่องพหุนาม อาจจะมีเรื่องปริมาตรเรื่อง อะไรต่างๆ คือที่เราอ่านหนังสือมาที่เราฝึกมาครับ และพอเราเจอโจทย์เนี่ยที่มันไม่ได้พลิกแพลงมาก เราเห็นโจทย์แล้วเออน่าจะพอทำได้นะ พยายามมีกำลังใจก่อน แล้วค่อยๆดูว่าไอ้ความยุ่งยากต่างๆ นั้นเนี่ยเราจะลดทอนมันยังไง เราจะปรับเปลี่ยน เราจะทำให้หน้าตามันสวยงามขึ้นยังไงนะครับ ค่อยๆดูทีละขั้นแต่ละขั้น ครูเชื่อว่าประสบการณ์จากที่นักเรียนลองฝึกทำจากแบบฝึกหัด หรือแล้วมาดูคลิปแบบนี้ครับ จริงๆก็มีหลากหลายให้เลือกดูด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเหมือนมันจะเพิ่มเป็นประสบการณ์ให้นักเรียนมีทักษะในการคำนวณมากขึ้นไอ้ประสบการณ์ตรงนี้เวลาเจอโจทย์จริงๆครับนักเรียนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนคุ้นๆนะเคยทำมานะ เราก็จะสามารถหยิบเอาความรู้เหล่านั้นนะมาช่วยแก้ปัญหาได้ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะหรอกครับเวลาเราเจอในข้อสอบ หรือถ้าโชคดีอาจจะมีความคล้ายกันหรือเหมือนกันเลยนั่นก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเลย แต่มันมีทักษะในการคิดที่เราเคยฝึกอะครับ เคยมองจนเข้าใจจากที่ไม่เข้าใจนะครับ เคยมองจนเข้าใจว่าอ๋อคุณครูใช้สมบัติแบบนี้นี่เอง อย่างอันนี้ครับไอ้เลขเยอะๆเนี้ยอ๋อคุณครูมีการ จุดมีการเลื่อนมา หรือเราอาจจะมองเป็นเอ้ยมันมี0 11ตัวเหรอ ก็คือ4คูณ4คูณ10ยกกำลัง10 4คูณ10ยกกำลัง11ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นคุณครูก็เอามารวมๆกันเป็นอย่างนี้ คือเหมือนกับนักเรียนพอเห็นแต่ละขั้นแต่ละขั้นแล้วว่าเกิดความเข้าใจแล้วไอ้ความเข้าใจตรงนี้มันจะอยู่กับเรา เหมือนคล้ายๆเป็นความจำเราเลยครับแต่เป็นความเข้าใจติดตัวที่จะส่งผลให้เราแก้โจทย์ปัญหาอื่นๆได้นะครับ ครูแนะนำนะครับถ้านักเรียนเริ่มมีความเข้าใจตรงนี้มากขึ้นนะครับเรื่องราวของเลขยกกำลังมากขึ้น ในคำถามประมาณนี้แบบฝึกหัดประมาณนี้ก็ลองไปเปิดในหนังสือดูเพิ่มเติมได้ในแบบฝึกหัดหรือว่าในหนังสือเรียนก็ได้ครับว่า เราลองทำดูซินะครับลองทำดูซิโจทย์แบบนี้โจทย์คล้ายๆอย่างนี้เราใช้ความรู้ทำที่เรามีเนี่ยลองแก้โจทย์ปัญหาดูว่ามันได้อะไรบ้างนะครับเจอโจทย์ข้อไหนที่ยากแล้วก็ทำไม่ได้เลยก็ส่งมาให้คุณครูช่วยดูได้นะครับแล้วก็พิมพ์ใน Facebook นะครับคำว่าสถาบันนะครับ ปะปัญญาก็เข้ามาทักทายได้นะครับบอกว่ามาจาก YouTube ก็ได้ครับสถาบันปะปัญญาหรือใครรู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสฝึกในแบบฝึกหัด EP 16 ของเตรียมสอบเข้าม.4 ก็เข้ามาทักทายพูดคุยได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับครูพยายามจะทำรวมๆสะสมข้อสอบต่างๆไว้นะครับก็เริ่มต้นจากไม่ยากจนเกินไปก่อนนะครับเพราะว่าครูพบว่าเด็กนักเรียนที่ไม่เข้าใจพื้นฐานเลยเนี่ยมีค่อนข้างเยอะและพื้นฐานมันสำคัญที่จะก้าวไปสู่ในการทำข้อสอบยากๆนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางนี้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้นักเรียนได้มีโอกาสเขาเรียกว่า ปรับพื้นฐานนะครับหรือฟื้นความเข้าใจกันใหม่นิดนึงเมื่อเกิดความเข้าใจแล้ว เวลาเราเจอข้อสอบที่มันประยุกต์ที่มันยากมันก็จะช่วยให้เราพูดคุยกันง่ายขึ้นเข้าใจมันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ